ผมจะมาทำรีวิวการ์ดของ ตัว Axie ครับ โดยที่เริ่มจากสายผักก่อนพอดีจาน U4K เขา request มา ก็เดี๋ยวผมจะไล่เป็นใบให้นะครับ เอาเป็นใบที่เราจะเจอคนใช้บ่อยๆแล้วกัน Risky Trunk นี่ก็เป็นตัวของตัวฟรีครับ ไม่มีอะไรมากจ่าย 2G เพิ่มเลือดตัว 50 ปาปี้นี่เป็น skill card ครับ ก็คือจ่าย 1G heal 45 แล้วก็ถ้าเราจั่วได้ 20 ก็คือตัวนั้นเนี่ยง่ายๆครับ heal 65 ถ้าเราใช้ Confuse เป็นการ์ดโจมตีครับ พอเราโจมตี 60 ปุ๊บเนี่ย มันจะยัด Confuse Card Confuse Card คือ Curse Card ครับ มันจะเป็นการ์ดที่ลกมือศัตรูยัดเข้าไปในกอง discard ครับ แปลว่าหลังจากประมาณ turn 6 turn 7เนี่ย พอศัตรูเขาวนการ์ดมาก็มีโอกาสจั่วได้การ์ดขยะขึ้นมาวนบนมือเรา Cucumber Slice หรือแตงกวาเนี่ยครับ มันจะเพิ่ม Healing Boost Healing Boost 1 stack เนี่ยครับ มันจะทำให้เราเพิ่มเลือดเพิ่มขึ้นหนึ่งจากเดิมเนี่ยที่เราเห็นคนใช้เยอะๆ คือ เขาจะไป combo กับไอ้นี่ครับ ไป combo กับ Watering Can ที่มันจะได้การ์ด heal จ่าย0 จี้ heal 6อะครับ ใช้ Cucumber Slice เนี่ยเราได้3 Healing Boost ใช่ไหมครับ แปลว่าเราจ่าย0จี้เนี่ยเราจะ heal เลือดเป็น6บวก3เป็น9 Blossom ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ เอาการ์ดพืชในกองเรามาไว้บนสุดของกองเพื่อ turn หน้าที่ได้จั่วได้ ใบนี้เป็นของตัวละครใหม่ครับ ยังไม่มีคนใช้ก็ค่อยว่ากัน Leafy นี่ก็คือเอา leaf หรือที่เป็น buff ใบไม้บนตัวเราครับ deal เป็น damage Leaf เนี่ยได้จากอะไรก็คือได้จาก clover ครับ clover คือ summon ที่เราสร้างขึ้นมาทุกๆ turn หนึ่งหนึ่งเนี่ยเจ้า clover เนี่ยครับ มันจะสร้าง1 leaf ติดบนหัว Axie เรา พอสร้างครบ4 leaf ปุ๊บมันก็จะหายไป ทุกๆ1 leaf เนี่ยก็จะเพิ่มเลือด4ครับ แปลว่าถ้าเราเอาไอ้ตัว clover เนี่ยสร้างครบ4 stack ปุ๊บแปลว่าทุกๆ turn เนี่ยก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้น 16 ครับ ต่อไปครับเป็นการ์ดโลซาการ์ดที่ทุกคนนิยมใช้ครับก็คือ random ตีครับ ตัวที่ตีจะติด poison กับติดหลับครับ ใช้เสร็จก็คือจะโดน banish คือโดนรีมูฟออกไปจากกอง discard pile เรา ก็ไม่ขึ้นซ้ำซากุระเนี่ยครับเป็นการ์ด innate innate คือขึ้นตั้งแต่ต้นเกม เป็นการ์ดที่จะเป็น power card power card คือใช้รอบเดียวติดยันจบเกมครับ power card มันบอกว่าทุกๆ ครั้งที่เราเล่นการ์ดหนึ่งใบเนี่ยครับเราจะได้ HP เพิ่ม 7 มันก็จะมา combo กับอย่างนี้ครับ คือ สมมุติว่าผมใช้ innate ติดตัวหนึ่งไว้ แล้วผมก็ใช้ cucumber slice ด้วย แล้วผมก็จ่ายการ์ดศูนย์เนี่ยแปลว่ามันไอตัว watering can ที่จ่ายศูนย์นะครับ มันก็จะได้ 6 บวกกับ3 cucumber slice เป็น 9 บวกอีก 7 เป็น 16 แปลว่าจ่าย0 จี้ heal 16 ครับ แล้วก็ยังไม่นับที่ว่าถ้าเรามี cover ด้วย พวกนี้เราก็จะเจอในทีม heal ต่อไปคือการ Hollow ครับ Hollow เนี่ยคือสร้าง summon ชื่อ Trunk ขอนไม้ขึ้นมาเลือด70 75 ตัวที่ใช้การ์ด Trunk เนี่ยก็จะเสียเลือด 75 นะครับ Trunk เนี่ยจะติด skill taunt taunt หมายถึงจะเป็นเป้าแรกเสมอ เหมือนเราสร้างหุ่นออกมาตัวหนึ่งเพื่อล่อเป้าอะครับ เลือด 75 เท่าเลือดที่เราเสียไป ต่อไปอันนี้โลตัสก็ไม่ค่อยมีคนใช้ครับก็คือ ตัวนี้เราจะทำให้เราเนี่ยได้ เลือดทั้งหมด 50 ครับ แล้วก็ remove curse card 1ใบออกไปจากกองการ์ดเราครับ คนใช้ค่อนข้างน้อยครับอ๋อโทษทีครับโลตัสนี่สร้างเกาะ 50 ครับ แล้วก็ remove curse card 1ใบออกจากกองการ์ดเรา เพราะว่ามันเป็นสีฟ้าครับ เห็นไหมครับ ตรง 50 ก็คือสร้างเกาะ ไปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ตี 60 จั่วการ์ด1ใบซีเรียสนี่ครับ ก็คือถ้าใช้ใบแรก จะตีเพิ่ม 20 damage แต่ตัวที่ใช้การ์ดเนี้ย จะติด skill disarm ก็คือจะเป็นใบครับ เออทั้ง turn เลยตีไม่ได้อีก เช่น ผมมีผักที่มีการซีเรียสครับ ผมใช้เป็นใบแรกของเกมนั้นจะตี 70บวก20 เป็น 90 พอใช้เสร็จปุ๊บ ตัวนั้นจะติด disarm ครับ ก็คือทำอะไรไม่ได้เลย ก็คือใช้การ์ดใบนี้ได้แค่ใบเดียวแล้วก็จบซิกแซกก็เหมือนคล้ายๆเดิมครับ ตี 60 แล้วก็เพิ่มเลือด 50%ของ damage ที่เข้าเลือดศัตรู ถ้าศัตรูไม่มีเกราะก็คือเพิ่มเลือดได้ 30 ไอตัว herb นี่ก็คือถ้าใช้ใบแรกครับ จะได้เพิ่มเลือด10 10 15 15 เพิ่มตัวเจ้าตัวที่ใช้ครับ ใบนี้โจมตี 65 ใช้ใบแรกเพิ่มเลือด 15 ให้ Axie ที่ใช้ Silent Whisper นี่คือ heal 50 ครับ จะเป็นตัวสีเขียว Target นี่อะไรคือเขาบอกว่า Poison on this Axie heal 1 per stack เช่น ไปเจอทีมพิษครับ เราติดพิษ 30 stack เราใช้ใบนี้ปุ๊บ เราได้ heal ละ 50 แล้วก็ได้ heal เพิ่มอีก 30 ครับ จาก Poison stack ที่ติดอยู่ แล้วก็ เราจะไม่เสียเลือดเป็น 6 turn ด้วยครับ ใบนี้คือเอาไปต่อต้านทีมพิษ ใบนี้ผม Target นี่ ally ก็คือตีตัวไหนก็ได้ครับ จะอยู่ในตัวบูบ้าตัวฟรีครับ Bamboo เนี่ย ตีเพิ่ม 20 ตาม bamboo ที่ใช้ใน turn นั้นก็จะเหมือนพวกหัว spear ครับ ของเผ่าอื่น ใบนี้ครับ innate คือขึ้นตอนต้น turn จ่าย 1 จี้ จะ add ส้มขึ้นมือเรา 2 ใบครับ ส้มแต่ละใบก็จะ heal ได้ 30 ครับ ใบนี้ตีจ่าย 2 จี้ตี90 สร้างเกราะ75 ครับ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวของตัวใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ครับ heal 60 แล้วก็ติด Cleanser Cleanser เป็น buff ครับ Cleanser เป็น buff ก็คือตัวที่ติด Cleanser เนี่ยครับ จะ negate one debuff ก็คือสมมติว่าผมเอาตัวอันเนี้ยไป heal ตัวละครตัวหนึ่งมันจะติด Cleanser ไว้ พอตัวนั้นติดพิษเนี่ยมันก็จะพิษ debuff นั้นก็จะหายไป แต่คือมันใช้เมื่อป้องกันนะครับ ถ้าติดพิษอยู่เราใช้พิษไม่หาย แต่ถ้าใช้ปุ๊บจะติดพิษครั้งหน้าเนี่ย มันก็จะไม่โดนเพิ่ม stack ก็คือมันต้องใช้ก่อนที่จะติดสถานะ debuff อันนี้ add สตรอเบอรี่ขึ้นมือ 2 ใบครับ จ่าย 2 จี้ รู้สึกใบหนึ่งจะ heal ใบละ 60 ครับ ก็คือเหมือนจ่าย 2 จี้แล้วดองสตรอเบอรี่ไว้บนมือครับ อยากใช้ตอนไหนก็ใช้ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทันที แล้วก็ heal ตัวไหนก็ได้ ตัวแคคตัสเนี่ยครับก็คือถ้าใช้ตีไปได้จะตีเพิ่มขึ้น 15 damage แล้วก็ติด thorn ที่ตัวนั้นครับ ก็จะเห็นผักใช้เยอะเอาไว้โยก damage ครับ Watermelon ก็คือตี 50 แล้วก็เพิ่มเลือด 20 อันนี้ของตัวฟรีครับ จ่าย0 จี้ heal 50 แล้วก็ใช้ปุ๊บ banish คือโดนรีมูฟออก ตัว Turnip เนี่ยครับ ถ้าใช้ Turnip ยิงไปปุ๊บ60 มันจะมีสถานะ Turnip ขึ้นอยู่ใต้ชื่อเราอะครับ อันนี้ก็คือถ้ามีมันจะอยู่ทั้งหมด 4 turn ถ้ามีพวกที่เป็น summon ออกมาใน4 turn นั้นเนี่ย ก็จะ summon ก็จะโดน Turnip ที่ติด buff อยู่ครับ ลดเลือด 25 ง่ายๆครับ ใช้ Turnip ปุ๊บ มันจะค้างอยู่ 4 turn ถ้าใน 4 turn เนี่ยศัตรูมีการเรียกไอ้ตัว summon ออกมาก็จะลดเลือด 25 ครับ อันนี้ก็คือจ่าย 2 ตี 120 ครับ Mushroom เนี่ยสร้าง summon ชื่อ Mushroom ออกมา จะ heal 24 HP ให้กับตัวที่เลือดน้อยที่สุด อันนี้ของตัวฟรีใหม่ ตัวพิษยังไม่มาครับไบเดนจ่าย1 1จี้นะครับ remove debuff ทุกอย่างออกไปจากตัวละครนั้นเลย Watering Can ครับ สร้างเกราะ 70 เป็นตัวสีฟ้านะครับ ทุกๆ ครั้งที่โดนโจมตีจะได้ Pure Water ขึ้นมือใบหนึ่ง Pure Water สมมุติว่า turn นั้นโดนโจมตี 3 hit ก็ขึ้นมือ 3 ใบครับ Pure Water คือจ่าย0 heal 6ครับ ไป combo กับพวกทีม heal มินเนี่ยครับก็คือจ่าย1จี้สร้างเกราะ 30 ให้กับตัวใน Axie เราแล้วก็ apply 1 cleanser ก็คือ cleanser คืออะไรก็คือเป็น D เป็น buff ที่ติดตัวเราเอาไว้ป้องกัน debuff ก็ต้องใช้ก่อนที่เราจะติด debuff นะครับ เหมือนแบบเป็นการป้องกันไว้ Pumpkin สร้างเกราะ 70 จั่วการ์ด1ใบครับ ใบนี้ของตัวฟรีครับ เกราะ 40 heal 40 แครอทครับ ถ้าตีเข้าเลือดได้จี้คืนครับ แปลว่าก็คือเหมือนแครอทตีฟรีครับ อันนี้ของตัวฟรียังไม่มา หาง Cattail ครับ ตัวนี้ก็คือตีปุ๊บติด taunt ที่ตัวมันฮัตสึเนะสร้างเกราะ 70 ถ้าตัวที่ติดมีฮัตสึเนะเป็นเกราะอยู่โดนตีก็คือจะนี่ครับ จะยัด Fear เข้าไปในกอง Fear ก็คือจะเป็นอย่างไงครับ การ์ดขยะจริงๆอันนี้เป็นการ์ดชื่อ Confuse นะ มันก็คือมันจะยัดการ์ดขยะ ไอ้ตา Confuse ที่ผมพูดไปตอนต้นเนี่ย ก็ยัดการ์ดขยะใบนี้เข้าไปในกองครับ เข้าไปในกอง discard พอศัตรูจั่วได้เนี่ยก็เหมือน turn นั้นเนี่ยแทนที่จะจั่วได้การ์ดอื่นก็จะจั่วได้การ์ดขยะขึ้นมา แต่ว่าจบ turn เนี่ยไอ้การ์ดนี้ก็จะลงออกไปที่ bandit pile ครับผม Yam ก็คือสร้าง poison 20 ให้โดนทุกตัว Steak คือตี 65 ตัวที่ติด stealth เนี่ยครับคือเหมือนมันจะล่องหนครับ ไม่เป็นเป้าใน turn หน้า ก็คือผมใช้ตัวหน้าตีปุ๊บ มันติด stealth ตัวหน้าผมติด stealth แปลว่าเขาจะตีตัวหน้าผมไม่ได้ ก็จะตีทะลุมาโดนตัว 2 แทน Hot Blood ก็คือสร้างเกราะ 25 ครับ แล้วก็ shuffle two burn เข้าไป burn ก็เป็น curse card ครับ จะ shuffle 2ใบเข้าไปในกองศัตรูตัว burn card เนี่ยถ้าศัตรูจั่วได้เป็นการ์ดขยะ แล้วก็จบ turn เนี่ยหนึ่ง burn card จะทำ damage 8จะลดเลือดศัตรู 8 ครับ ให้ Axie ทุกตัวของศัตรู ถ้าเขาจั่วได้ burn 2ใบตามที่เรายัดเข้าไปเขาก็จะเสียเลือด8บวก8เป็น 16 ของทุกตัวใน Axie ครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ สงสัยไปไหนก็ถามผมเพิ่มได้ครับ สวัสดีครับ